ตอนที่ แปด เส้นตายของเว่ยเฉิน ใบหน้าของเซี่ยหยางเฉินเย็นชา และเต็มไปด้วยความไม่พอใจอย่างไม่อาจปิดบังได้ ก่อนเขาจะประกาศเส้นตายให้หันเว่ยเฉิน ถ้าคุณยังหาผู้ต้องสงสัยมาให้ผมไม่ได้ ผมจะเล่นข่าวนี้ให้ดังระเบิด ผมจะทำให้มันไม่มีที่ซุกหัวนอน และผมไม่สนว่ามันจะรู้ตัวหรือไม่ เพราะหน้าที่ไล่จับโจรไม่ใช่หน้าที่พวกผม ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบอึดอัด ทุกคนรู้ดีว่าคำพูดของเซี่ยหยางเฉินไม่มีคำขู่ คนอย่างเขาพูดจริงทำจริง และถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป มันจะกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ หานเว่ยเฉินยืนนิ่ง เขารู้ว่าเซี่ยหยางเฉินเป็นเสือจริงๆ ไม่ใช่หมาที่เห่าเอามัน แต่ปัญหาคือเขายังไม่มีอะไรอยู่ในมือ สำนักงานหน่วยสืบสวนพิเศษ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที แสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะทอดเงาทาบลงบนแฟ้มเอกสารที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโต๊ะ รายงานที่เปิดค้างอยู่เต็มไปด้วยบันทึกข้อมูลทางการเงิน ลายนิ้วมือที่ยังต้องตรวจสอบ และภาพถ่ายของจางเจี้ยนหาวก่อนเสียชีวิต กระดานวิเคราะห์คดีขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างผนัง เต็มไปด้วยเส้นโยงใยสีแดงที่ลากเชื่อมจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน เหมือนใยแมงมุมมหึมา เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นเมื่อหลัวเจิ้งและกู้เหยียนพรวดพลาดเข้ามา ประตูปิดกระแทกตามแรงอารมณ์ เราเจออะไรบางอย่าง หลัวเจิ้งพูดหอบ พร้อมวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ ไอเวรนั้นมันใครกันแน่วะ หันเว่ยเฉินสบถกำหมัดทุบลงบนโต๊ะ เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ ดวงตาวาวโรจน์ด้วยความหงุดหงิด ผมไปตามเงื่อนคำของจางเจี้ยนหาวมา กู้เหยียนพูดพลางขยี้ท้ายทอยตัวเอง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาไม่ได้เป็นแค่เหยื่อ เขาอาจเป็นคนกลางที่รับหน้าที่ฟอกเงินให้กับใครบางคน แล้วคนนั้นก็กลัวว่าเขาจะเปิดปาก ดังนั้น พวกมันเลยฆ่าปิดปาก ลียาวางเอกสารกองใหม่ลงบนโต๊ะ ก่อนจะกดปากกาชี้ไปที่ตัวเลขบางตัว แต่มันไม่ได้ฆ่าแค่คนเดียว หานเว่ยเฉินตวัดสายตามามอง คิ้วขมวดเป็นปมแน่น หมายความว่าไง หลี่เหยาพลิกเอกสารให้ดู ก่อนที่จางเจี้ยนหาวจะถูกฆ่า มีอีกคนที่ตายก่อนหน้าเขาแค่สามวัน เงียบ หลัวเจิ้งสบถออกมาเสียงต่ำ กรามของเขากระตุก หมายความว่าเรากำลังเจอฆาตกรต่อเนื่อง หันเว่ยเฉินกดฟันแน่น ความเย็นเยียบแทรกผ่านเส้นเลือดราวกับน้ำแข็งบางๆ ที่แตกออกใต้ฝ่าเท้า นี่มันไม่ใช่แค่การฆ่าปิดปาก มันเป็นการกวาดล้าง เสียงฝีเท้าหนักๆของหันเว่ยเฉิน ดังสะท้อนทั่วห้องประชุม เขาเดินอ้อมโต๊ะด้วยสีหน้าขึงขัง ก่อนจะหยุดตรงหน้าหลัวเจิ้งและกู้เหยียน คดีหลินเซ่าหยางคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เสียงของเขาเข้มจนทุกคนในห้องเงียบกริบ หลัวเจิ้งกลืนน้ำลาย ยกเอกสารขึ้นดูก่อนจะสรุปด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ รถที่เขาใช้ไล่ยิงเป็นของปลอม หมายเลขทะเบียนถูกสวมใหม่ เราไล่กล้องวงจรปิดแล้ว แต่พวกมันเตรียมการมาดี เราตามรอยไม่ได้ ตามรอยไม่ได้ หันเว่ยเฉินแค่นหัวเราะในลำคอ ก่อนเสียงของเขาจะตวาดก้องจนทั้งห้องสถาน พวกคุณกำลังจะบอกผมว่า ไอ้เศษเหล็กคันเบ้อเริ่มนั่น แค่โผล่มายิงถล่มแล้วหายไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอ เขากระแทกเอกสารลงกับโต๊ะ ดวงตาคมกริบกวาดมองลูกทีมที่ยังคงนิ่งเงียบ วัตถุไม่มีทางหายไปจากโลกนี้โดยไม่มีใครเห็น แค่พวกนายยังหามันไม่เจอ ผม หลัวเจิ้งพยายามพูด แต่ถูกขัดทันควัน เอาคำตอบมาให้ผมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หันเว่ยเฉินกระแทกเสียง เรื่องอาวุธล่ะ หันเว่ยเฉินหันขวับไปหาหลี่เหยา หลี่เหยาพลิกเอกสารอีกครั้ง ก่อนจ้องมองรายชื่อที่ปรากฏอยู่บนนั้นอย่างเคร่งเครียด หัวหน้าหาน ผมมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องดู เขาผลักเอกสารไปตรงหน้าหันเว่ยเฉิน ดวงตาของอีกฝ่ายหรี่ลงเล็กน้อยขณะกวาดสายตามองข้อมูลที่ปรากฏอยู่ พูดมา หลี่เหยาสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จากการสืบสวนเกี่ยวกับกระสุนที่ใช้ยิงหลิงเซ่าหยาง เราพบว่ากระสุนล็อตนี้ถูกขโมยจากคลังเก็บอาวุธของกองทัพเมื่อ หก เดือนก่อน และมันควรจะถูกติดตามอย่างเข้มงวด แต่การขโมยเกิดขึ้น โดยไม่มีรายงานสูญหายในระบบ นั่นหมายความว่าต้องมีคนปกปิดข้อมูลนี้จากภายในกองทัพเอง แล้วหันเว่ยเฉินถามเสียงต่ำ มันยังไม่เทียบกับใคร หลี่เหยาลังเลเล็กน้อยก่อนจะพลิกไปหน้าถัดไปของแฟ้มเอกสาร นี่คือรายการคนที่เคยมีสิทธิ์เข้าถึงกระสุนพิเศษล็อตนี้ และหนึ่งในนั้นเป็นคนสนิทของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม เสียงในห้องเงียบสนิท หันเว่ยเฉินจ้องมองชื่อที่วงแดงไว้ในแฟ้มเอกสาร รายชื่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มีสิทธิ์เข้าถึงอาวุธประเภทนี้ และหนึ่งในนั้นคือ หวังเจียหลิน รองปลัดกระทรวงกลาโหม และเป็นหนึ่งในคนสนิทที่ทำงานร่วมกับรัฐมนตรีกัวเจี้ยนหลง โดยตรง ไม่ใช่แค่นี้ หลี่เหยาพูดต่อ จากข้อมูลเครือข่ายลับที่เราได้มา มีรายงานว่าหวังเจียหลิน ติดต่อกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าอาวุธ ซึ่งโยงไปถึงเครือข่ายที่ควบคุมโกดังหมายเลข สิบเจ็ด ฐานกระจายสินค้าผิดกฎหมายที่พวกเราเพิ่งพบ หันเว่ยเฉินเคาะมิงลงบนแฟ้มเสียงดังกึก แปลว่ากระสุนที่ใช้ยิงหลินเซ่าหยาง มีความเป็นไปได้สูงว่ามันมาจากเครือข่ายอาวุธที่มีการสนับสนุนจากภายในรัฐบาลเอง และที่แย่กว่านั้น หลี่เหยาพูดต่อ เราไม่รู้เลยว่าพวกมันขโมยไปแค่กระสุนล็อตเดียว หรือมีอะไรที่รั่วไหลออกไปมากกว่านั้น หันเว่ยเฉินหลับตาลงชั่วครู่ สมองของเขาคิดคำนวณทุกความเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว หากอาวุธของทางการสามารถรั่วไหลออกไปโดยไม่มีรายงาน และยังเชื่อมโยงไปถึงคนระดับรองปลัดกระทรวงกลาโหม นั่นหมายความว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้อาจจะลึกกว่าที่คิด รัฐมนตรีรู้เรื่องนี้หรือเปล่า หันเว่ยเฉินถามเสียงต่ำหลี่เหยาส่ายหน้า ไม่มีหลักฐานว่าเขาเกี่ยวข้องโดยตรง แต่หวังเจหลินเป็นคนสนิทของเขา และจากข้อมูลภายใน รัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติการจัดซื้ออาวุธล็อตใหม่เมื่อสองเดือนก่อน หันเว่ยเฉินขบถกรามแน่น ดวงตาวาวโรจน์ นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่อาวุธที่พวกมันใช้ อาจจะไม่ใช่แค่ของที่ถูกขโมยไปเมื่อหกเดือนก่อน แต่เป็นของที่เพิ่งได้รับการอนุมัติใหม่ และกำลังรั่วไหลออกไปอีก หลี่เหยากำหมัดแน่น ใช่ และถ้าหลินเซ่าหยางถูกยิงเพราะไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมา หันเว่ยเฉินพูดต่อเสียงเย็นเฉียบ นั่นหมายความว่าเรากำลังเผชิญกับศัตรูที่ใหญ่กว่าที่คิด และมันอาจจะไปถึงระดับที่เราแตะต้องไม่ได้ บรรยากาศในห้องเงียบกริบ หลัวเจิ้งที่เงียบมาตลอดขบถกรำแน่นก่อนจะพูดขึ้นมาเป็นครั้งแรก หัวหน้าหาน ถ้ารัฐบาลมีส่วนรู้เห็น เรื่องนี้จะไม่ใช่แค่การสืบสวนทั่วไปแล้วนะครับ หันเว่ยเฉินสบถ ลมหายใจร้อนเผา เส้นเลือดตรงขมับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันในอกมันพุ่งทะยานขึ้นเหมือนหม้อต้มไอน้ำที่พร้อมจะระเบิด เขากัดกรามแน่น ความเครียดและโทสะที่อัดแน่นอยู่ในตัวเขา แทบจะระเบิดออกมาเป็นพายุ เขาอยากเจอหลินเซ่าหยางตอนนี้ เดี๋ยวนี้ อยากกระชากคอเสื้อนักข่าวตัวดีขึ้นมาเขย่าแรงๆ แล้วตะโกนใส่หน้าว่า เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ นายยังทนทำเป็นเฉยได้ยังไงวะ ความจริงกำลังประเดประดังมาเหมือนพายุ และตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง นี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่หลินเซ่าหยางถูกลอบโจมตี แต่เป็นบางสิ่งที่อาจดำเนินมาเป็นปีๆ บางทีหมอนั้นอาจถูกคุกคามมานานแล้ว นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่หลินเซ่าหยางเลือกใช้ชีวิตในที่เกิดเหตุมากกว่าที่บ้านของตัวเอง เลือกจมตัวอยู่กับงานมากกว่าการกลับไปพักผ่อนคนเดียว และนั่นทำให้หันเว่ยเฉินนิ่งหงุดหงิดจนแทบคลั่ง เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อน และเขาไม่เคยสังเกตเห็นมันเลยสักนิด เรามีแค่เศษขยะพวกนี้งั้นเหรอ หันเว่ยเฉินปิดแฟ้มหนาแบบระบายอารมณ์ เขาตบตัวจนเส้นเลือดปูดโปนขึ้นมาตามแนวแขน ดวงตาของเขาวาวโรจน์ด้วยความหงุดหงิด โทสะปะทุขึ้นทุกวินาทีที่ไม่มีคำตอบจากใครในห้อง เขาเหวี่ยงแฟ้มข้อมูลลงกับโต๊ะ เสียงกระแทกหนักแน่นสะท้อนทั่วห้องทำงาน นี่คือทั้งหมดที่พวกนายมี เศษซากข้อมูลที่ยังต่อกันไม่ติด เราจะขุดจนกว่าจะได้ชื่อของพวกมันออกมาทีละตัว จัดทีมดำเนินการต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกคนลุกขึ้นเกือบพร้อมกันด้วยความพร้อมเพรียง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังกึกก้องไปทั่วห้อง ก่อนที่พวกเขาจะประสานเสียงกันว่า ครับนาย หานเว่ยเฉินกวาดตามองลูกทีม ทุกคนใบหน้าตึงเครียด แต่สายตาแน่วแน่ ไม่มีใครแสดงท่าทีลังเลแม้แต่น้อย นี่คือศึกที่พวกเขาต้องชนะ ไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่ แต่เพราะมันหมายถึงชีวิตของใครบางคน ที่พวกเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ถูกล่าอีกต่อไป